วันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่สวนแอปเปิลนะคะ ทางโรงเรียนเขาก็จะ ส่ง ให้เรียนนอกสถานที่นะคะวันนี้ คือให้เรามาเก็บแอปเปิลนะคะ แล้วก็พูดคุยพูดพบปะกับเพื่อนๆที่มีหลายๆห้องรวมกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสวนแอปเปิลดกมากเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนไปดูกันค่ะ ว่าวันนี้เราจะมี กิจกรรมอะไรในโรงเรียนบ้างนะคะ โรงเรียนคน อายุเยอะนะคะทุกคน วัยรุ่นเขาจะไม่มานะคะ วัยรุ่นเขาจะไม่ออกนอกสถานที่วันนี้นะคะ เฉพาะวันที่ อายุ เยอะแล้วก็ พูดได้น้อยๆนะคะทุกคน ไปไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเก็บแอปเปิลดกๆกันนะคะทุกคน สวนก็อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนมากนะคะ นี่เป็นการเรียนรู้นอกสถานที่นะคะ ไม่ใช่ว่า เรียนอะไรนะคะ เป็นการให้นักเรียนได้พบปะสังสรรค์จากหลายๆห้องที่ พูดจาพูดคุยกันยังไม่เก่งนะคะ ยังไม่ได้ภาษาเยอะนะคะ บางคนก็จะไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยนะคะ ก็จะมาเรียนรู้มาพูดคุยกันกับห้องอื่นๆนะคะ เกิดเป็นการเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ทางโรงเรียนให้ทำร่วมกันนะคะ มันก็เป็นการสนุกสนานมากค่ะ เราก็มา สวนแอปเปิลใกล้ๆบ้านนะคะ ที่นี่เขาจะมีโรง โรง ที่นี่เขาจะมีโรงเรือนหลายๆอย่างเลยนะคะทำบางทีหน้า นั่นเขาก็ปลูกดอกไม้ขายนะคะ เขาจะปลูกดอกไม้ส่งด้วยนะคะ นี่เห็นไหมแอปเปิลนะคะแอปเปิลมีไม่กี่ต้นนะคะ แต่ดกทุกต้นเลยนะคะ คล้ายๆเป็นการ ทำเพื่อการเรียนรู้นะคะ เป็นศูนย์การเรียนรู้ของ ของเด็กๆด้วยนะคะทุกคน เพื่อนของเราวันนี้ก็จะมีทั้งยูเครนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยูเครน วันนี้มีเรื่องเศร้านะคะ ยูเครนเขาก็ร้องเพลงกัน แล้วก็มีน้ำตาด้วยนะคะทุกคน คุณครูก็ร้องไห้ตามด้วยค่ะ น่าสงสารนะคะ คือหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคะทุกคน อาจจะบางคนอ่ะมีบ้านสองหลังสามหลังที่ยูเครนนะคะ แต่ก็ต้อง พังพินาศเพราะว่าสงครามนะคะทุกคน คุณครูก็จะให้กำลังใจนะคะ เราเราเรานักเรียนทุกคนก็ให้กำลังใจเหมือนกันค่ะ ก็จะมีซูดานด้วยนะคะ ซูดาน อัฟกานิสถานนะคะ ที่มาโรงเรียนของเรานะคะ ที่มาวันนี้ก็มีอินเดียด้วยค่ะ อินเดียก็มี แต่ที่เยอะหน่อยก็มียูเครนนะคะ ยูเครน แล้วก็ ศรีลังกาก็มีนะคะ มีหลายๆประเทศนะคะ วันนี้ก็จะมีเกาหลีใต้ก็มีคนหนึ่งนะคะ คนไทยก็มีป้านงคนเดียวนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นชั้นอื่นก็จะมีบ้างนะคะ แต่ถ้าชั้นป้านงนะคะ จะมีป้านงคนเดียวนะคะ แต่ก็สนุกดีค่ะ เก็บไปก็ถ่ายรูปไปนะคะ คุณครูก็จะมาคุยกับเรา ถามเรามาจากไหน ที่บ้านมีทุเรียน เอ้ยไม่ใช่มีทุเรียน อ้าวไปนู่นแล้ว ที่บ้านมีแอปเปิลหรือเปล่านะคะ <laughs> ไม่ใช่มีทุเรียน ที่ที่เมืองไทยมีแอปเปิลไหมประมาณนี้นะคะ
Собирайте яблоки, что внизу, я так понимаю.
Dårlig, dårlig eple.
Kaste det.
Kaste, kaste ikke den, men
Ok,
โอเค
kaste det.
โอเค
Ja.
Ok.
Kaste den. Det blir problem også.
Nei.
Mm. Nei.
Nei.
Um, vi har fem trær. Fe, en,
Ok, to,
to, eh,
fem.
Ja, tre, fire, ja, fem.
Fem. Ja, fem kroner.
Eh, fem, fem personer. Forstår.
Forstår.
Ja. Ja, akkurat.
Ja.
Fem personer.
<laughs> Oh, beautiful. เขาให้เก็บแต่ลูกดีๆนะคะ ลูกสวยๆ ลูกที่มันไม่เป็นแมงนะคะทุกคน ลูก ลูกไหนเป็นแมงเขาก็ไม่ให้เก็บค่ะ เขาให้โยนทิ้งนะคะ เขาให้โยนทิ้ง แต่ถ้าเก็บมาใส่ ถาดตรงนี้เขาจะให้ค่อยๆวางนะคะ โยนไม่ได้ค่ะ โยนไม่ได้ บางคนก็โยนนะคะ เอ่อ เจ้าของสวนก็น่ารักค่ะ จะมีชากาแฟไว้ให้เราดื่มด้วยนะคะ แล้วก็มีของเล่นไว้ให้เราเล่นด้วยค่ะ หลังจากที่เราเก็บเสร็จนะคะ แอปเปิลอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาไม่สวยแบบนี้เขาจะขายเป็นลูกไม่ได้นะคะ เขาจะไปทำน้ำแอปเปิลขายนะคะทุกคน น้ำแอปเปิลสดๆนี้ก็อร่อยมากเลยนะคะ รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวๆแบบ แอปเปิลที่ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ เขาก็มีให้ชิมด้วยนะคะ เขาเอามาให้เราชิมด้วยค่ะ อุ๊ย <laughs> โอ้ข้างในนี่ยิ่งดกมากเลยค่ะ ดูสิ ต้นเขาก็อายุไม่น้อยแล้วนะคะ แต่เขาบำรุงรักษาดีค่ะ เพราะเป็นสวนนะคะ ดูดกมากๆเลยนะคะ เนี่ย ดกมากๆเลย <laughs> ดูสิ มีตั้งเยอะอะลูกอาจจะไม่ perfect นะคะ แต่ก็ ดกค่ะดก โอ้โห ทางนี้ก็ดกมากเลยโห ดูสิ โอ้แม่งไงมังไง <laughs> โอ้โห โอ้ยทางนี้ดกมากเลย
Mange epler.
<laughs> เยี่ยมมากไงอัพ <laughs> โอ้ต้นเดียวนะคะ เนี่ยต้นต้นเดียวดูสิ ดกจริงๆเลย ดูสิ เป็นพุ่มเป็นพวง โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ดู ลูกอาจจะไม่ perfect ไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะ ลูกอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่ แต่มันก็ดกมากๆเลยนะคะ ดูสิ โอ้โห อะไรจะดกป่านนั้นนะคะ ดกมากๆเลย โรงเรียนเขาจะมาให้เราทำการเรียนรู้มาคุยกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าอายุเยอะแล้วเขาจะไม่เน้นการเรียนเท่าไหร่นะคะ ก็จะเน้นการพูดการคุย เป็นไงคะ ดกมากไหมคะ ต่างคนก็ต่างสนุกหมกมุ่นอยู่การเก็บ แอปเปิลกันนะคะทุกคน แล้วก็พูดคุยกันบ้างนะคะ พูดคุยถ่ายรูปอะไรเงี้ย คือไม่เราเราไม่รีบร้อนนะคะ เราใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงนะคะทุกคน ก็น่าจะประมาณสองชั่วโมงครึ่งได้นะคะ เพราะไปกลับจากโรงเรียนกับสวนไม่ไกลกันมากเท่าไหร่นะคะ สนุกดีค่ะ แต่อากาศหนาวนะคะ สิบสององศาค่ะ
Яблоко.
You can have apple?
Эплер, яблоко. Ukraine name яблоко.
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 ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ
Крым. Кривой Рог.
นี่คือวิถีชีวิตของนักเรียนในประเทศนอร์เวย์นะคะ เขาก็จะเรียนรู้ข้างนอก ไม่ใช่เรียนรู้เฉพาะทฤษฎีนะคะ ที่นี่เขาจะมีปฏิบัติมากมายนะคะไม่ว่าเด็กเล็กเด็กโตนะคะ
Харьков, Харьков, Харьков.
เขาจะให้เรียนรู้ด้วยประสบให้ตัวเองมีประสบการณ์กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ไม่ใช่ไปโรงเรียนเรียนแต่หนังสืออย่างเดียวนะคะ ทุก ทุกระดับชั้นเรียนก็จะมีเหมือนกันนะคะ คือจะออกนอกสถานที่นะคะ แล้วโรงเรียนเขาก็ให้มากมายเลยนะคะ เขาให้ทั้งๆที่เป็นผู้อพยพอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราไม่ใช่ผู้อพยพนะคะ สามีเราก็เสียภาษีเยอะเหมือนกันนะคะ แต่พูดถึงว่าประเทศที่อพยพมาเขาก็ให้สิทธิ์เท่าๆกันเลยนะคะ ไม่มีแบ่งชั้นวรรณะว่าเออคุณเป็นอพยพคุณต้องได้เท่านี้เท่านี้ไม่ใช่นะคะ นี่คือผลงานที่เราเก็บวันนี้นะคะได้ก็เยอะอยู่นะคะ
นี่ละค่ะก็จะเก็บเก็บไปทำนะคะ
ได้สอง
อ่า
ได้ยี่
จะเก็บไปทำน้ำแอปเปิลนะคะทุกคน
สามสิบกว่า กระถางสามสิบกว่ากล่องเลยนะคะทุกคน ได้เยอะค่ะ มีทั้งสีเข้มสีอ่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ